มีหลายคนบอกว่ามื้อไหนไม่ได้กินเผ็ดทานข้าวไม่อิ่ม วันนี้เลยชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าหมูใส่มะเขือ เมนูง่ายๆบ้านๆแต่แซ่บจัดจ้านหอมสมุนไพรบอกวิธีแกงให้ทุกอย่างลงตัว หมูนุ่มผักสุกพอดีรสชาติกลมกล่อมไปดูวิธีทำกันครับ เรามาเริ่มแกงกันเลยครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปสัก1ช้อนครับ ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับสำหรับสายรักสุขภาพ ถ้าไม่ใช้น้ำมันก็ใช้เป็นน้ำเปล่าแทนนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปครับ ใช้เป็นพริกแกงใต้กับพริกแกงแดงผสมกันครับ พริกแกงใต้2ส่วนแล้วก็พริกแกงแดงส่วนหนึ่งถ้าเรานำพริกแกงมาผัดกับน้ำมันเนี่ยมันจะได้เรื่องความหอมนะครับ ผัดคั่วพริกแกงให้หอมก่อน หยอดน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ พอส่งกลิ่นหอมแต่จมูกก็ใส่หมูครับ ใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ หยอดน้ำไปอีกนิดนึงครับ ผัดรวนหมูกับพริกแกงนะครับ ให้มันเซ็ตตัวก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องเตรียมมะเขือเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ ของทุกอย่างเมนูนี้เราจะใช้เวลาทำแป๊บเดียวครับ พอหมูเซ็ตตัวส่งกลิ่นหอมทั่วแล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับ แกงในกระทะเนี่ยมันจะดูว่าน้ำเยอะนะครับ จริงๆแล้วน้ำไม่เยอะครับ เร่งไฟขึ้นมาครับ ใส่ซุปก้อนรสหมูลงไป1ก้อนครับ ผมใส่เกลือป่นนิดนึงนะครับ อย่าเยอะนะครับ มันจะเค็ม แล้วก็น้ำปลานิดนึงสำหรับใครที่ใส่ผงชูรสนะครับ ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลทราย อันนี้ผมไม่ใส่ผงชูรส ผมก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงครับ ใครไม่ใส่ก็ได้ครับ รอไว้น้ำแกงเดือดครับ มะเขือก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้ครับ พอน้ำแกงเดือดก็ให้เราชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ ชิมรสได้ตามชอบเร่งไฟแรงอยู่นะครับ พอน้ำเดือดได้ที่แบบนี้ก็ใส่มะเขือเปราะลงไปก่อน ใส่แล้วก็กดๆคนๆให้มะเขือจมน้ำให้โดนความร้อนให้ทั่วถึงนะครับ ผิวมะเขือนี่ครับจะได้ไม่ดำที่เราแช่น้ำเกลือนี่คือด้านนี้นะครับ ด้านเนื้อมะเขือนะครับ แต่ด้านผิวมะเขือนี่น้ำต้องร้อนครับ ต้องให้มันโดนความร้อนทั่วถึง มันจะได้ไม่ตายนึ่งนะครับ ผมจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกสดตำหยาบนะครับตำเลย ใส่ลงไปตอนนี้เลยนะครับ ใส่มะเขือเปราะไปได้สักแป๊บหนึ่งก็ใส่มะเขือพวงตามครับ กระชายซอยครับ กระชายนี่ขาดไม่ได้นะครับ แกงป่าพริกไทยอ่อนครับ ใบมะกรูด หอมมากครับ เราจะปิดท้ายที่ใบกะเพราครับ ใช้ไฟแรงตลอดเลยครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แค่นี้นะครับ ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปชิมไปเจอกันที่โต๊ะครับ แกงป่าหมูใส่มะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู เผ็ดร้อนมาก่อนเลยครับ มีกลิ่นหอมกระชายใบกะเพรารสนี่จัดจ้านมากครับ สันคอหมูนุ่มมาก มะเขือก็เปื่อยกำลังดีครับ กลมกล่อมลงตัวทุกอย่างครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ